แม่ปัว อุณหภูมิหลายปานใดครับมื้อนี้
ประมาณ 120 องศา
ซาอุตัวนี้ <laughs> โอ้ ว่ามันอยู่ซาอุ
ซาอุบ่แม่น มันเหี่ยออกมานี่ฟดลอๆๆๆ เอ้ย อยู่หน้าเฮาดังซูซู กวนถอยหอยหอย
สุกพอดี ยืนกลางแดด กระสูบ กระสูบ โอ้โห กระสูบ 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 ปุ๊เลยว่าหั่นเลย กระสูบใหญ่ ชึบ สวัสดีครับผม มาอีกแล้วครับ คลิปตกปลา
หอม หอมอ่อมบักหอยมา
หอมอ่อมบักหอย
กินอ่อมหอย
วันนี้มากับโปครับ สิไปงมหอยก็สิไปตกปลา
กัดดีอยู่นี่ตัวน้อย
เดินทางไปไสครับคลิปนี้โป
ลำพังชู
เขตบุรีรัมย์
แล้วก็ลำทะเมนชัย
เขตบุรีรัมย์สารคามครับ คลิปนี้ ไกลจักหน่อย ไกลคือเก่าแหละครับ ทีมงานนี่ออกล่า ต้องได้ไกล ต้องได้ไกลจากบ้านครับ ตกไกลบ่ได้ เดี๋ยวเมียนำ <laughs> ไปครับผม
ออกจากบ้านได้
ไป อันนี้แวะตกข้างทางซื่อ
บ่ได้แวะตก แวะมาเอามีมเว้นติ
สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
<laughs> พอมีมไปห้างหนึ่ง เดี๋ยวเอามีมกินก่อนครับ หาของหวาน ไป เอามีม
ไหน
เดี๋ยวโปรแรมจะโชว์การเอามีมครับ
บ่ บ่ บ่เชื่อ
โชว์การเอามีมมึงอะโป
บ่กล้า
อุ้ย บ่มีน้ำ
แห้งแล้ว
มีหัวน้ำ
มาตอดดิ ฮะ
บ่เป็นหยัง
เตะทูบมึงเดีย
บ่เป็นหยัง
แม่นติด้วยเนี่ย ไปเรียนวิชามาใส่ก็ว่า
บ่ดอกโบ <laughs> บ่มีดอกวิชา แต่ควัน มีบ่มีหัวน้ำ บ่มีน้ำครับ
มันต่างไหมอะวะนี่
บ่ บ่ บ่ไหม้เด้ ถอดไปหลายรุ่นเหรอ
อ๋อ
แต่ว่าบ่มีน้ำเลย
อ้าว
โอ้ มีอยู่ มีอยู่ บ่หลาย เอาแต่กิน ตอนเที่ยง
ใส่มันจังสิบ่พัง
มีวิธีเก็บอยู่ ไป ตกปลาเฮา มาอย่างน้อบาดนี่ อ๋อ เทสหมาย หมายแรกได้สั่งเขาเลยล่ะ
ประเดิม ประเดิมก่อน
ไป
เฮ็ดหยังเบิ่งดี
และแล้วก็มาถึงหมายครับผม คลองลำฟังซูครับ
ลำฟังซู
ฝั่งพุ้นนี่เป็นบุรีรัมย์นะครับ
ฝั่งทางนั้นน่ะ
แม่น ฝั่งเฮานี่สารคาม
บุรีรัมย์ตัวนี้ฝั่งนั้น
คลิปก่อนหน้านี้ไปร้อยเอ็ด ที่นี่มาทางบุรีรัมย์ ว่าบ่ได้ตกปลาโดนหรอก มันเมื่อยเลย หาแต่มิมหลาย
เขาจะลงไปทางไหนทางเดียว ลงไปทางล่าง ไปเลยทางนั้นบ่
ครับ
เรื่อยๆ ขึ้นไป
ไปทางล่าง
ลงไปทางพุ่นนะ
ลงไปได้บ่รถอ่ะ
เขาจอดไว้นี่ เขาย่างเอาเถอะ
แม่น
เอาจัดไป ย่างลงไปเรื่อยๆ อ่ะ
แม่น แล้วก็ย่างกลับมา
ที่ ไปบ่ได้
จะมีหยังกัดบ่
เสียเงินต่อเช้าแล้วมาซื้อก่อน
มิด อิงติ้ง มีซีรีส์คือยังทิดมีกีบอกหอย คือจังเขาว่าล่ะครับ หมายงามไปจะหามิมครับ ไปครับผม <laughs> มันหยังวะ กระสูบ กระสูบ โอ้โห กระสูบ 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 ปุ๊เลยว่าหั่นเลย กระสูบใหญ่ ชึบ อื้อหือ โอ้โห กระสูบใหญ่กัดกบกระโดดครับผม นี่ โอ้โห ใส่ลาบ ใส่ลาบเลยครับผม สุดยอดสวย ตัวอย่างสวย กบหมาน โอ้โห มาแล้วจ้ะ หนึ่งแต้มแล้วจ้ะ โปรแหลมจัดไปแล้วสอง โอ้ ตัวสวยแท้ครับ กระสูบจุด นี่ถือว่าตัวใหญ่คักนะครับ เป็นกระสูบตัวผู้ กระสูบโทน จิ้งจอกสายน้ำครับ สวยครับ สวย ใส่กำลังกิน จิ้งจอกแห่งสายน้ำ ไอ้กระสูบจุด ไป เก็บครับผม ลงของมาง หนึ่งแต้มมาแล้ว ฮ้อนคักโพดมื้อนี้ บ่หลายดอก
พุ่มนี่ตีไปนี่ เลยพุ่มนี่ไป
บ่
ได้มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งนี่จักโตครับ
ก็แล้วแต่ครับ มื้อบ่ได้ก็มี มื้อฟุกก็ 4-5 โล
มีอยู่ติ
เอา นี่นั่น 30 นาทีได้ 6 โล 5 โล โอ้ย ชั่วโมงเนาะ
อยู่ครับ เออ กินมันกินทันอยู่
ปลาค่อมันเร็วจ้ะครับ
มันตั้งท่าถ่าแล้ว
มันเร็วกว่าเฮาลากเหยื่ออีก ปลาค่อนี่
โอ้
บ่ได้เครื่องเลยล่ะ
ผมใส่จันนี่ก็จันผมนั่น
เข้าบ่ครับ
เท่าละตัวสองตัว ผมบ่ใช่หรอก
ฮ้อนบ่โป
มันก็สุดยอดเมียงมันเท่านั้นแหละครับ อยู่เมียงคนเขาว่าอีหยังเกาะ คำผู้เฒ่าเพิ่นว่านะ ไปะ นี่เล่นน้ำคือเพิ่นนี่ เห็นบ่ โอ้ นี่เด้มีเพิ่นซะเนี่ย
เออ อุ้ย หลุด ติดแล้วครับ ว่าหั่นหลุดครับผม โอ้ กดถ่ายบ่ทัน โอ้ พลาด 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 ไม่ครับ
บ่เคยมาอยู่นี่ 3 ปี บ่เคยเล่นสงกรานต์จัก อยู่แต่บ้าน จะไปเล่นนี่ก็บ่ได้สงกรานต์นะ
สงกรานต์เด้
จ้าไปแน่ปัว อุณหภูมิหลายปานใดครับมื้อนี้
ประมาณ 120 องศา
ซาอุตัวนี้ <laughs> โอ้ ว่ามันอยู่ซาอุ
ซาอุบ่แม่น มัน
เหี่ยออกมานี่ ฟดลอๆๆๆ เอ้ย อยู่หน้าเฮาดังสู่สู่บนถอยถอยถอย
สุกพอดี ยืนกลางแดด
สุดยอด
โอ้โห
เหี่ยออกมานี่คือจั่งหมูกระทะแหม ผิวหนังเฮาเป็นลักษณะของเตากระทะ เพราะนี่น้ำมันออกมา
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ
กระทะสิไหม้
พักเที่ยง
น้ำปลาที่ใส่
อยู่บ่ได้หรอก แต่บ่มีน้ำ น้ำเย็นๆ เป็นลม กล่องเทเลอร์เลย เรียบร้อย
ทางพุ้นก็บ่คือ
เบิดโคกไปสอง
ทางบ้านนาเลิงมา
เกลี้ยง
ฮะ ไอ้ไปบ้านนาเลิงไปหม่องที่ผมพาเจ้าไป
โอ้ย ง่ายหมายไหมครับ หมายแรกบ่คือปานใด อากาศก็ฮ้อน เอาสวบเลยครับ เดี๋ยวลงไปสวบเลย ยังบ่ถืก ปลาค่อน้อย คลิปนี้อาจจะบ่เห็นปลาหลายนะครับ มันฮ้อนโพด บ่ค่อยได้ตก ส่วนมากสิพัก อากาศฮ้อนโพด ตกลำบากครับ โปรแหลมได้สอง ผมยังได้ขาวสูตรตัวหนึ่งอยู่คือเก่า โอ้ เสียงหลอกอะ สายไปพัน
ลงไหน้าน้ำหน่อยหนึ่งเนาะ ลงไหน้าน้ำหน่อยหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นดอก ปูแหลม โอ้ไปทุเสี่ยวทั่วไปกินกับ ปนปลาคอน้ำดิ ได้ปลาสองตัวครับโอ้
แห้วผู้เดียว
พอดีแหละครับนี่
บ่แห้วดอกวัน
แอบตาก
ตั้งใกล้เด้อเอา
แดดเดียวเลยครับ ปลาขาวแดดเดียวครับ
ต้องบ่แห้ว แดดตกจักหน่อยเนาะกัดอีกแค่ยังร้อนอยู่
อากาศร้อนครับโอ้เห็นยังคุณ โอ้ สารทางนกอยู่สารแห
การแหตัว
<laughs>
การแห
เกาะงาไม่ได้สารแหเลยสิ โอ้ ของแท้เขาไฟจูดรถ
ตาแห้งเหมือนไหมมันฮ้อนแห้งเลย น้ำในกระเพาะฟดละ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 วะ
โอ้อากาศมื้อนี้ครับ สู่บ่ได้อีหลีฮ้อนโพด ก็ดี
ต้องให้ชาวแอฟริกามาสู่
หนาสิมี40องศา
40 องศาเลย
แค่นี้ละสำหรับคลิปนี้บ่ไหวกลับบ้านแล้ว กดติดตามกดไลค์ล้างแก่ในเด้อครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปแหลม ฝากนะฝากช่องนะ
โอ้ยอย่าฝากโถมันบ่ได้เฮ็ดช่อง
<laughs>
นี่จะช่องคลอด
คลิปนี้บ่หมานฮ้อนโพดครับตกบ่ได้ แห้วหนึ่งลายครับ
แห้วแล้ว
รอดสอง เจอกันไว้คลิปหน้าโอ้ยลมมาแล้วก็เย็นดีเลย
ก็จะฮอด5 โมงแลงนี่จะได้อยู่หลายจักตัว อาจจะเศร้าแห้ว
นับแค่นี้ละนับคนหลอดบ่หลอด <laughs> เลิกแล้ว
เลิกแล้วเลิกค่ายแล้ว
อาทิตย์หน้าไหม เจอกันไหมครับคลิปต่อไปสวัสดีครับ
คลิปหน้าจะไปใช้ดีเนาะที่หน้าเฮา
ปรากฏเป็นฝูงหมดที่ไอ้